อ้าวพาพ่อไปดูที่เจออะไรพาเจออะไร ดูงู อย่าเข้าใกล้นะ อาปูเขาเจอ โอ้นี่ไงอยู่ไปไม่ต้องเข้าไป
อยากอยู่บนหินตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ใกล้ไปเดี๋ยวเขาพุ่ง เขากำลังนี่เขาข้างใน เป็นงูเขียวธรรมดานะงูเขียว
ว่าแอบเนียนมาก
นี่มันเขียวทางมะพร้าวนะมันไม่เขียวหางไหมนะ ถ้าจะกิน กินหนูเข้าไป
อ้วนตุตะ
ไม่หนูก็กบปะอ่าวัตุตะเลย
เอาดิ
เห็นไหม
เห็นป่ะเป็นเห็นดวงตามันอ่ะ
เห็นไหม
เออเออ
นี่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 
มันก็เจอ ลูกแมงมุมด้วยมันอยากย่อยอ่ะ น่ะ มันเป็นอยากย่อยเลยอ่ะ
มาเดี๋ยวหมากัดตายไปอิ่มแล้วก็ไป
มัน
เออ
ไปเลื้อยไปอยู่ในนู้น
เอ๊ะ
น้องๆเห็นก็อย่าเข้าใกล้นะ
เพราะมันถ่ายรูปของงูไหม
นี่ไงเขาถ่ายอยู่ <laughs> มั่นปันด้วยเข้าใกล้เขา
ไม่ใช ถ่ายตรงนี้ไง
ขึ้นไปตรงนี้นิดนึง ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้
ฮ่า ถ่ายตรงงูไง ถ่ายรูปอะ
นี่ไง โอ้ ทำไมไม่กลัวงูล่ะ น้องปันไม่กลัวงู น้องปันแต่งตัวไปโรงเรียนใช่ไหม ไปเจองูตอนเช้าเลย อุตส่าห์จะได้ลาบนะเราเนี่ย
กินงูอะไรไหม
<laughs>
ย่างให้มันตายก่อน
อืม น่าสงสารเขา
นี่มันถ่ายคลิปมันไม่ได้ถ่ายรูป อืมมันไม่ได้ถ่ายรูป
น้องเห็นก็อยากเข้าใกล้นะครับ ไม่ว่าจะงูอะไรมันก็กัดเราทั้งนั้นแหละถ้าเจองูมีพิษเราก็จะอันตรายถึงชีวิต
ทำไมไม่ถ่ายรูปกับงูอ่ะ
นี่ปันปันเขาก็ไม่ค่อยกลัวเลยนะ เองสองสามปันปันชอบถ่ายรูปกับงูใช่ไหม ไม่กลัวเหรอ
แสดงภาพว่า มันเหมือน
นะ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 
กับงูอ่ะ
ไปดูได้ที่โอ้เหมือนที่เหมือนนิ้วเราอยู่ใกล้เห็นไหม
แล้วก็จะจะกับ
งับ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 
จับงู แล้วก็ปล่อย
ใกล้ปันปันไปเตรียม ไปโรงเรียน
ไอเห็นพี่ปัน
นี่ก็ปล่อยให้เขาย่อย อาหารที่กินเข้าไปเขาเลยไม่ไปไหนเนี่ย พุงโตเลย พุงห้อยเลยเนี่ย
ขาเข้าไปเลยไหม
ไปมองปันปันอยู่เนี่ย
มองย่าอยู่อ่ะ
ไป
มองย่าอยู่
เตรียมตัวไปโรงเรียนค่ะ
มันมองย่าอยู่น่ะ
อืม ไปแม่เรียกแล้ว
แม่เมื่อกี้นี้หนูถ่ายรูปของหนูด้วยแม่